เขาเปลี่ยนได้มันก่อนเปลี่ยนโอนก่อน
อันนี้
ตอนนี้กับฟังไปเปลี่ยนก่อน
คือรหัสที่เรา ของยายในกรณีของยายแห่งยางหนึ่ง
อันนี้คือบัตรประชาชน
ไม่ใช่
บัตรสวัสดิการ
เอ ที เอ็ม เหมือนยายของ
หลงกำนันกับโดนหลอกคนนี้เนาะบางทีเนี่ยเนี่ยบริษัทนั่นของเอาป้ายผมมาแขวนคอนะ
ที่เอ่อธกสมีพันเดียว แต่มีสลิปมีหลักฐาน เนี่ย หนึ่งถึงหกเนี่ย หลายๆคนหนึ่งถึงหก
เราเราเราเปลี่ยนได้เนาะเปลี่ยนได้ เพราะว่าตอนที่ทำที่กาลยาก็เอาแล้วก็เหมือนขอเลขรหัสขอโค้ด
ไม่ใช่ขอเลยละอันนี้คือพ่อหลวงประกาศว่าไปเอาน้ำมันเนอร์ที่หน้าบ้านพ่อหลวง
มันบอกว่ารัฐบาลก็ช่วย
เออ แล้วก็เขาเอาบัตรประชาชนเขาที่เขากรอกเรียบร้อยหมายเลขอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งเนี่ย
ที่เอ่อเขาก็สอบ มีพันเดียว แต่มีสลิปมีหลักฐานใน
แล้วก็ทางท่านทางจังหวัดก็แนะนำให้ให้ผู้นำหมู่บ้านให้กำนันผู้ใหญ่บ้านพาชาวบ้านไปไปที่ธนาคาร มันจะได้
โดนหลอก
ตกลงอันนี้ส่งแผนมาเพิ่มอันนี้ยังอันนี้ยังแบบ
ครั้งหนึ่งแค่หลักพันหรือบางทีก็อาจจะห้าพันหรือหมื่นหนึ่งเพื่อ ถ้าเรา ใช้บริการกับร้านในพื้นที่ที่มีการขึ้นทะเบียนเนาะ
ที่คนที่เอาไปน่ะเกิดมาเป็นมิจฉาชีพเอาของเราไปทำธุรกรรม เอาไป ว่ายายจะว่า แล้วเขาก็เหมือนกับว่ายายเนี่ยยินดีทุกคนเอาไปทำธุรกรรม
อาจจะขอใช้ที่ว่าการอำเภอหรือว่าอาจจะ มาลงในพื้นที่หมู่บ้านก่อน ทางพื้นที่ทางอำเภอก่อนนะครับนี่เป็นเป็น เป็นการ ผ่านมาแล้วก็ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะทางท่านก็คงได้ทราบข่าวพื้นที่ของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วเข้าไป ใช้บัตรในการซื้อสินค้าไม่ได้นะครับ
อะไรนะ เอาสุ่มมิจฉาชีพเนี่ยสุ่มรหัสไปสุ่ม เงินมีสามร้อยพูดไม่ได้ต้องไปแก้ไขที่อื่นไป
ที่เรา
พี่เพนจะเปลี่ยนตัวค่ะ
ไม่มีอะไร
เงินถ้าใส่ครั้งก็มาได้คือต้องไปเปลี่ยนใหม่ ต้องไปเปลี่ยนรหัสเหรอคะ
เดี๋ยวไปเรียนมา
ยังไม่ได้ ย้ายย้ายมีสามร้อย
สามร้อย
เมื่อกี้พี่ไม้ใส่ สามร้อยในนี้อ๋อต้องมาต้องมีเงินตัวนี้ก่อนอ๋อเมื่อกี้ลงที่กี้มามีมีศูนย์
ของยายได้สามร้อยนี่ของยายนี่หายหมดเลย แต่ของตาเนี่ย เหลือสามสามร้อยคนโคตรมาได้บอกว่า มันล็อกแล้วอีนะ
บัตรประชารัฐปกติยายได้สามร้อยแต่เดือนนี้ไปกดเมื่อวันที่หกได้ร้อยเดียวค่ะ มันหายไปค่ะ ค่ะ